สวัสดีครับพี่ม่อนครับ
ค่ะอ่ะ ปัญหานักทุนพี่ทั้งรวยทั้งกำไรโอ้โห
ครับ
เครียดเลย
โลกแตก นะครับไม่เป็นไรครับกำไรแล้วเครียดดีกว่าขาดทุนแล้วเครียดนะครับเพราะว่าขาดทุนนี่เรื่องใหญ่กว่านะครับผมนะครับ
อ่ะอัปเดตเลยค่ะ
สบายนะ ครับผมก็ในตัวของเมื่อเช้านะครับที่เราดูกันตัวของ ACAP นะครับถอยลงมานะครับไซด์เวย์อยู่ที่เดิมนะครับ 20.2 นะครับก็ไม่น่ากลัวนะครับเพราะว่าดูกับตรงนี้ก็ยังเป็นแนวรับนะครับแล้วก็ 19.7 นะครับถ้าหลุดลงไปจริงขอ 19.7 เป็นจุด stop loss นะครับคาดหวังการดิดกลับนะครับไปทดสอบ 22 นะครับสำหรับ ACAP นะครับผม
19.7 คัดร้อนนะคะ
19.7 ใช่ครับแล้วก็ลุ้นการดิดกลับ
ต้าน 22บาทค่ะ
ต้าน 21 ด่านแรกกับ
ค่ะ
21.5 นะครับแต่ถ้ามาจริงน่าจะเห็นแถวๆ22 เลยครับผม
ถึง 22เลยเนาะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับแล้วก็หุ้นที่เห็นสัญญาณในช่วงบ่ายนะครับในช่วงบ่ายแม้ว่าอาจจะถอยลงมาในช่วงสั้นแต่ว่าโครงสร้างดูแล้วก็น่าจะโอเคนะครับชอบตัวเอิร์ธครับพี่
ได้ค่ะ โอเค นี่เอิร์ธตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วนะยังจะเอิร์ธเอิร์ธอาร์ตอาร์ตเอียดเอียดอีกเหรอ
เขาขายมานี่ราคาโอเคเลยนะครับถ้าถอยลงมาอีกนะครับเพราะว่าดูรับนะครับที่ 2.30 นะครับกับ 2.2 นะครับถ้าถอยลงมาเพราะว่าดูความเสี่ยงแล้วไม่ลึกนะครับแล้วยิ่งในแง่ของตัว เขาเรียกว่าอะไรนะครับ future ไอ้ block trade อะไรเนี่ยผมว่า story มัน ไม่ธรรมดาครับพี่ไม่ธรรมดา
ทำไมมีอะไรเหรอ
เพราะว่า เราแน่ใจแหละครับว่าเขาลองในตัวของ Single Stock Future มา
โอ้เหรอเขา short ได้กินกันเหรอตาย
เราไม่รู้ อ่ะสมมติเราตีว่าเขา short เอาไว้ล่ะครับพี่
เหรอแต่เขาบอกเขาถูก force sell นะ
แล้วหุ้นมันตกลง มา อะไรนะครับ
เขาบอกเขาถูก force sell นะ
ถูก force sell เหรอครับถูก force sell ด้วยอะไรครับ
เจ้าของอ่ะ ด้วย margin อะไรก็ไม่รู้เขาบอก
ผมมีสมมติฐานครับผมมีสมมติฐานครับ
เอาว่ามาเลยน้อง
<laughs> ผมเอาจำนวนหุ้นนะครับที่วันนี้เนี่ย ในตัวของกลต.นะครับที่เขาส่งรายงานให้กลต.นะครับจำนวนเนี่ยประมาณ174 ล้านหุ้นนะครับที่ขายออกมา
เจ้าของใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับผู้ถือหุ้นใหญ่เนี่ยแหละครับผม
เออ
174 ล้านนะครับแล้วก็ไปเทียบกับจำนวน สัญญานะครับ future นะครับในตัวของ Open Interest ที่ ระหว่างช่วงที่เขาหุ้นมันลงแรงๆแล้วก็จนวันที่ 15 พฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ยครับที่มันลงไปฟอร์เนี่ยครับมันมีความผิดปกติก็คือไอ้จำนวนหุ้นที่ถูกขายลงมากับจำนวนของSingle Stock Future นะครับที่มีสถานะคงค้างเนี่ยในตัวของ OI เนี่ยเทียบกันแล้วนะครับพอๆกันเลยครับ
อืม
หมายความว่าอะไรหมายความว่าจริงๆแล้วมันอาจ คนที่เรียกว่าผู้บริหารอาจที่โดนฟอร์สอะไรมาเนี่ยอาจจะไม่ขาดทุนก็ได้นะครับในแง่ของเงิน
เฮ้ยจริงเหรอ
เอ้าเพราะถ้าสมมุตินะครับว่าเขาไป short ในตัวของ Single Stock Future Earth เอาไว้อะครับ
ค่ะ
แล้วหุ้นตกลงมาปิด position ได้เงินเก็บหุ้นคืนได้เดือดร้อนไหมครับ
โอ้โหมีอย่างนี้ด้วยเหรอ
ผมเป็นสมมุติฐานนะครับว่าเขาอาจจะไม่ขาดทุนก็ได้นะครับไม่
อ๋อ เหรอ ใครตรวจสอบแบบนี้ได้บ้างว่าใครทำอะไรได้
ตรวจสอบนี่กลต.แล้วกันครับกลต.แล้วกันครับเพียงแต่ว่าผมไม่รู้
ตรวจ อ๋อเหรอ เอาพวกเราสงสัยกันเอาสงสัย
คือเราไม่รู้ position ว่าก่อนหน้านี้เขาเป็น long หรือเป็น short แต่ถ้าสมมติเขาออกไอตัว Single Stock Future หรือไอ block trade ก่อนหน้านี้ของ Earth มันเป็น short มาแล้วครับ
ค่ะ นั่น
จำนวนพอกันเลยนะครับพี่ไปเทียบดูได้เลยนะครับแสนกว่าสัญญาคูณ 1,000 ต่อล็อตนะครับต่อล็อตเนี่ยมันก็คือ170ล้านเลยครับ
เฮ้ยเฮ้ย อ่ะว่ากันไป
เพราะอะไรเพราะผมมองว่าเฮ้ยถ้าโดน
<laughs>
force จริงเจ้าของถือตั้งโอ้โหเยอะนะครับพี่
พันล้านหุ้นนะ
เดี๋ยวนะครับผมจำตัวเลขไม่ได้น่าจะ300กว่าล้านเพราะว่ามันมีตัวของ
เออ
holding เนี่ยถืออยู่นะครับแต่ว่าไอ้ล็อตที่ถูก force มาเนี่ยมันมี2ราคาครับ
ค่ะ
มี 2.48 วันที่ฟอร์วันแรกนะครับ แต่จำนวนเนี่ย30กว่าล้านหุ้น นะครับ
ค่ะ นี่เดียวเอง
ไอ้วันที่ลงมา ceiling ที่2เนี่ย 1.98 เนี่ยครับ โดนขายมานะครับโดนขายลงมาประมาณ140 ล้านหุ้นครับ
1.98อืม
ครับอันนี้นับจากไหนนับจากรายงานที่เขาส่งให้กลต.เนี่ยแหละครับ
เออว่าใช่ค่ะ
เราแกะแบบนี้นะครับเราแกะแบบนี้นะครับแล้วไปเทียบกับตัวของ OI นะครับที่มันหายไป
อืม
นะครับก่อนหน้านี้เนี่ย OI ประมาณแสนกว่าสัญญานะครับแล้วหายไป นะครับเลยเป็นสมมุติฐานว่าอาจจะไม่ขาดทุนก็ได้นะไม่แน่นะครับเลยสงสัยไว้ก่อนครับสงสัยไว้ก่อนว่า
อืม ถ้าแบบนี้ใครเสียล่ะถ้ากรณี
แต่ไม่ใครเสีย คนที่ ถือเอิร์ธอยู่ประมาณ4 บาทนะครับเสียหาย
ค่ะ
นะครับแต่ว่าคนที่จะเข้าไปเล่นใหม่เนี่ยผมว่าน่าลุ้นเพราะว่าดูจากงบนะครับเฮ้ยรายได้มันโตเกือบ 100% นะครับ
ค่ะ
แล้วไปขาดทุนอะไรไปขาดทุนจากอัตราแลกเปลี่ยนนะครับถ้าหากอัตราแลกเปลี่ยนไปกำไรมันโตขึ้นเกือบ 100% นะครับ
ธุรกิจทำมาหากินจริงได้จริงแต่ไปขาดทุนเรื่องอัตราแลกเปลี่ยน
เราก็ไปดูชื่อ audit นึกว่าไก่กาที่ไหนนะครับ PricewaterhouseCoopers ครับพี่
โอ้โหระดับ international
Big Four Big Four Big Four นะครับ
Big Four โอเค
Big Four Big Four นะครับ Big Four เพราะนั้นผมว่าโอกาสที่ในเรื่องของบัญชีเนี่ย
เอาว่าไปเชิญค่ะ
ตกแต่งหรือว่ามีข้อผิดพลาดเนี่ยโอกาสน้อย
ค่ะโอ้
นะครับโอกาสน้อยเพราะนั้นไอ้เรื่องของตัวงบที่ขาดทุนเนี่ยมันอาจจะอุบัติเหตุในเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนแต่ว่าเกมเรื่องราคาหุ้นที่ทุบมาในรอบนี้เนี่ย ต้องเช็คผมพอดีผมไม่รู้จริงว่าไอ้เอิร์ธนะครับ future เนี่ยเป็น long หรือเป็น short มานะครับแต่พอเอาไปเทียบนะครับไป cross check แล้วเนี่ย contract มันเท่ากับจำนวนที่โดน force นะครับออกมาแล้วก็ส่งรายงานให้กลต.เลยครับผม
อืมได้
ครับ
อ่ะ อ่ะพอละพอละ
อัน นี้สมมติฐานนะครับแล้วก็ดูว่าอาจจะไม่ขาดทุนก็ได้นะครับเจ้าของ
โอเค อ่ะโอเคโอเค ถ้างั้น
นะครับ
ธีรศักดิ์คุณจบกับพี่ตรงนี้ก่อนนะ
ก็